รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดย สมุดโคจรทราเวล
หลงรักยิ้มวันนี้แดเนียลก็เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมเพราะวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทริปที่แดเนียลจะไปตามเส้นทางท่องเที่ยวในโปรเจกต์ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ หรือพัฒนาสุดยอด เอส เอ็ม อี จังหวัดที่จัดโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวที่จะเข้าไปช่วยพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการในด้านต่างๆโดยในหนึ่งจังหวัดจะมีทั้งหมด หก ผู้ประกอบการและจะทำเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวและสถานที่แรกที่แดเนียลไปวันนี้นะครับก็เป็นสวนส้มโอไทยทวีที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมธนกฤษครับชื่อเล่นชื่อสุเทพครับ
ตกลงที่นี่จะเป็นสวนส้มโอที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับกว้างเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับอันนี้เรามีพื้นที่สามสิบไร่นะครับ
ดูมันว่ามีการปลูกส้มโอในลักษณะที่เป็นแบบท้องร่องร่องร่องแบบนี้ทำไมก็ต้องปลูกแบบนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ ครับเพื่อในการระบายน้ำฮะแล้วก็สามารถที่จะบังคับออกดอกได้ตลอดทั้งปีครับ
อันนี้คุณปลูกเอง
ครับใช่ครับคุณพ่อก็ปลูกมาห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
ที่นครปฐมนะครับมีชื่อเสียงมากเรื่องส้มโอเพราะว่าอะไร
ครับ ตั้งแต่ครั้งพันกว่าปีมาแล้วนะฮะนครปฐมเนี่ยจะเป็นทะเลมาก่อนแล้วก็มีการทับถมตกตะกอนจนจนเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะฮะแล้วอินทรีย์วัตถุต่างๆก็ไหลรวมมาอยู่สามอำเภอนะฮะอำเภอนครชัยศรีอำเภอสัมพันธ์และอำเภอพุทธมณฑลแล้วก็เหมาะสมกับการปลูกส้มโอครับ
อ่า ส้มโอที่นี่นะครับทั้งหมดมีกี่สายพันธุ์ครับ
ครับ อ่าหกสายพันธุ์นะครับ
หกสายพันธุ์แล้วคำขวัญจังหวัดนครปฐมคืออะไรครับ
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามครับ
ลูกสาวลูกสาวไหนนะ แลน
ข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตามแม่น้ำท่าจีนครับ แต่เราก็มีคำขวัญของสวนส้มโอไทยทวีนะครับมีอยู่ว่า สวนส้มไทยทวีสวยสวนส้มผสมผสาน สดใสใจสรานเมื่อพบผ่านยิ่งยินดี ช่างงามด้วยน้ำใจยื่นเยื่อใยในถิ่นที่ สวนส้มไทยทวีนครชัยศรีแสนสุขใจครับ ขอบคุณครับ
ตกลงผมก็ต้องพูดตามหรอครับ
ไม่ต้องพูดตามก็ได้ครับ
ครับด้วยเพราะว่าจำอะไรไม่ได้ อ่าโอเคพี่เทพพาแดเนียลขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราจะดูต้นส้มโออยู่ใกล้ๆกันนะครับส้มโอที่เราเห็นมาอันนี้เป็นต้นส้มโออันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรแล้วก็พร้อมที่เก็บหรือเปล่าครับ
ครับ อ่าครับ อ๋ออันนี้ขาวน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดฮะ
นี่ไงนะครับอันนี้เป็นส้มโอตอนนี้ในสวนจะมีอะไรที่พร้อมที่ลองชิมได้ไหม
อ๋อมีครับมีฮะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มาไว้ออกมานะครับอันนี้ครับอันนี้อ่ะนี่ครับชิมต้องชิมเป็นคำๆฮะ
โอ้ โอ้ โอ้
ชิมเป็นคำๆเลยนะครับ
สายพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
อ่าใช่ใช่ขาวน้ำผึ้งนั่นแหละครับ ต้องกินให้มัน เต็มเต็มเลยฮะโอ้โหแล้ว
พูดจริงๆนะ ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวหวานมาก
ครับ
นอกจากสายพันธุ์นี้นะครับที่เป็นขาวน้ำผึ้ง
ครับ
อันนี้ดูเหมือน
อ่า
จะเป็น เป็นเหมือนเหมือนแพรเป็นแพรไม่ใช่ไม่ใช่ส้มโอนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อ่านี่สายพันธุ์ทับทิมสยามครับอ่าอ่าใช่ครับเอาเลยฮะ
ตัดกันนี้ก่อนใช่ไหม
อ่าโห
อันนี้ทำไมมันออกเป็นสีแดงนะครับมัน
อ่าเป็นเป็นสายพันธุ์นะฮะเป็นสายพันธุ์
มันเสียเหรอ
ลักษณะประจำพันธุ์ของเขา
Look at that baby โอ้โหมันออกเป็นสีแดงสวยงามอ่ะผมขอลองชิมได้ไหมครับ
ได้ครับมาเดี๋ยวผม
อ่าแล้วจะแกะออกได้ยังไงอันนี้เป็น
อ่าอ่า อันละอันละ
ส้มโออีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับส้มโอทับทิมสยาม
หวานฉ่ำ
หวานมากมากมันต่างกับ รสของ ขาวน้ำผึ้ง มันจะหวานเหมือนกันนะครับจะเป็นหวานเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับอันนี้
อ่า
ไม่มีเปรี้ยวมีแต่หวาน
อ่ะบีนี่เลยเอาเอา โอ้โห
โอ้ แล้วพี่เทพครับนอกจาก ล่องเรือแล้วก็เที่ยวชม
ครับ ครับ
สวนส้มโอแล้วก็ลองชิมส้มโอสดๆแบบนี้ก็มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับ ก็คือเราจะมีในเรื่องของอาหาร
มีอะไร
ของเรา signature นะครับยำส้มโอสูตรไทยทวีนะครับแล้วเราก็จะมีผิวเปลือกต่อมน้ำมันส้มโอเอามาสกัดทำเป็นสเปรย์หอมไล่ยุง
ศูนย์ส้มโอของพี่เทพนะครับเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการในโครงการ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ ของสสวเข้าไปในโครงการนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
โครงการนี้ก็ช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการพัฒนาในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวต่างๆให้เป็นที่รู้จักของคน ข้างนอกนะฮะ
ถ้ามีโอกาสเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมแบบนี้นะครับอันนี้มันจัดเส้นทางใหม่ๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วจะเป็นโอกาสที่ลองชิมส้มโอหลากหลายสายพันธุ์ที่สุดยอดที่อร่อย โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลนั่งอยู่ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่าบ้านสวนพอเพียงนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม อันนี้เป็นหนึ่งใน หก ผู้ประกอบการของโครงการที่ดีของสสว เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ ร้านอาหารบ้านสวนพอเพียงนะครับ เขาพยายามใช้ชีวิตตามทฤษฎีพอเพียงนะครับ จริงๆแล้วบ้านอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นสวนที่เราจัดเป็นร้านอาหาร และเขาเปิดโอกาสให้คนอื่น ให้ชาวบ้านคนอื่นมันจัดเป็นพื้นที่ที่ขายของด้วย ที่จะมีประโยชน์สำหรับสังคมสำหรับชาวบ้านคนอื่นด้วย เจ้าของชื่ออ้อมก็แนะนำเมนูให้แดเนียลนะครับ อันนี้ก็เป็นผัดไทยกระจาด ผัดไทยกระจาดอร่อย กลมกล่อม มีครบทุกรสชาตินะครับ เปรี้ยวเค็มหวานมัน แล้วที่นี่ ข้าวผัด ต้มยำกุ้ง รสจัดๆนะครับ อร่อย แล้วนอกจาก นั่งกินข้าวอร่อยๆที่นี่ มีกิจกรรมที่นี่ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจนะครับ หลังจากที่ลูกค้าสั่งกาแฟหรือน้ำแก้วพลาสติกที่นี่เขาไม่ได้ทิ้งนะครับ เขาใช้แก้วแบบนี้ ใส่ดิน ปลูกดอกไม้ พืชต้นไม้ต่างๆ แล้วก็จะให้ลูกค้าเอากลับบ้าน จากสิ่งที่เราเห็นว่าอาจจะเป็นขยะมันกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่ใช้ได้ด้วย แล้วหลังจากที่แดเนียลทานข้าวเสร็จเรียบร้อย ผมจะเดินทางต่อนะครับ ไปถึงอีกสถานที่หนึ่งครับที่เป็นผู้ประกอบการในโครงการนี้ด้วย ต่อ โอ้โอ้โอ้คิดว่าตลกใช่ไหมทีมงาน คิดว่าตลก คิดว่าตลกใช่ไหมมาเอากลับมาอ่าอ่าอันนั้นนะพอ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 ละแค่นี้พอเพียงกองทัพก็ต้องเดินเดินด้วยท้อง
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่ผมจะตามเส้นทางท่องเที่ยวในโปรแกรม เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตอนนี้แดเนียลก็เดินทางมาที่อีกอำเภอนึงนะครับอำเภอกำแพงแสน และก็อยู่ที่รีสอร์ทที่มีชื่อว่าบ้านปั่นสุขรีสอร์ทแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ทชื่อพี่แมมใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แมมหวายสวยด้วยหวายสวยเป็นนางงามมากเลย ชื่อบ้านปั่นสุข มีความหมายไหมครับ
ค่ะมีความหมายค่ะจริงๆตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความสุขตามชื่อเลยนะคะให้กับแขกผู้มาเยือนนะคะเบื้องต้นรีสอร์ทแห่งนี้ของเราเป็นการต่อยอดธุรกิจของที่บ้านนะคะ
อืมยังไงครับเป็นธุรกิจอะไร
เบื้องต้นที่บ้านนะคะผลิตอิฐบล็อกประสานหรือว่าที่ทำมาจากดินลูกรังมันก็จะอยู่รู้สึกว่าจะมันจะเย็นสบายการที่เรามีโครงสร้างของรีสอร์ทหรือว่าก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่ทำมาจากธรรมชาติไม่ต้องมีการฉาบไม่ต้องมีการทาสีเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้างเราก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับแขกผู้มาเยือนบ้างนะคะ
อ่า เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปีค่ะคุณแดเนียล
แล้วข้างในจะเป็นสไตล์แบบไหนครับ
ก็เป็นสไตล์เป็นอิฐที่ทำมาจากธรรมชาติอย่างนี้เลยค่ะสีที่เห็นบนผนังของโครงสร้างนี่คือสีธรรมชาติจากดินเลยนะคะ
ตกลงอันนี้เป็นห้องพักเหรอครับ
เป็นห้องพักด้วยค่ะ
ทำไมมันเล็กขนาดนั้นนะครับ
เอ่อเป็นห้องสำหรับผู้ที่มาพักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมาคนเดียวเดียวๆเราจัดพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่แยกจากตัวตึกสำหรับคนที่รักสัตว์ก็สามารถที่จะอยู่คู่กันสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นเสาชิงช้าหรือเป็นเสาเสาอะไรเป็นเป็นชิงช้า
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมนั่งได้ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นรังนกบาหลียักษ์นะคะไว้สำหรับ เป็นจุดเช็คอินของรีสอร์ทได้คุณแดเนียลหายไป <laughs> คุณแดเนียล
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
อันตราย รังนกบาหลี
ค่ะต้องการให้ลูกค้าที่มาพักที่รีสอร์ทได้มีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแดเนียลอยากจะถ่ายรูปก่อนนะครับจุดเช็คอิน อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนไทยเรียกว่าอะไรครับ ครับ
ม้ากระดก
มานั่งครับ
ม้ากระดกค่ะคุณแดเนียล
ไม้กระดก
เอาจริงเหรอคะ
โอ้ ใช่ครับครับ โอ้ baby baby ไม้กระดก baby baby อันนี้น่ารักดีอันนี้เป็นแบบของโบราณโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องการเอามาเข้ากับบ้านที่เป็นบ้านทรงไทย
ใช่พูดถึงบ้านทรงไทย อันนี้เป็นห้องพักสำหรับลูกค้าด้วยไหมสบายมาก
ค่ะคนสมัยนี้ก็จะนอนด้วยแบบ เตียงฟูกใช่ไหมคะคนโบราณนะคะนอนบนพื้นที่เป็นปูด้วยเสื่อเขาอยู่อาศัยกันแบบบ้านไม้บ้านเรือนไทยจุดประสงค์หลักที่เราต้องการแสดงให้เห็นถึงว่าเป็นความรู้สึกที่ที่คนละแบบแตกต่าง
บ้านปันสุขรีสอร์ทคุณจะได้อะไรจากโปรเจกต์ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบเลย
รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสพัฒนา Product ของเราให้ออกมาสู่ผู้ใช้บริการหรือว่าประชาชนมากขึ้นโครงการนี้ได้มาช่วยเรากระตุ้นผู้ประกอบการขนาดย่อยนะคะแล้วก็ขนาดกลางให้สามารถที่จะมีแรงผลักดันหรือว่ามีกำลังใจในส่วนนี้ค่ะคืนนี้นะคะบ้านประสุขรีสอร์ทแล้วก็พร้อมกับทีมในคลัสเตอร์ทั้งหมดหกท่านก็จะ ใช้พื้นที่รีสอร์ทนี้จัดให้เป็นปาร์ตี้เล็กๆสำหรับ Thank you and Greece ค่ะ ของ
Thank you and Greece.
ค่ะของรายการหลงรักยิ้มนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศกลางคืนยามค่ำคืนบ้านปันสุขรีสอร์ทว่าสวยงามแล้วก็ภายใต้แสงจันทร์นั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ
ถึงช่วงเวลาตอนกลางคืนแล้วนะครับ แล้วเห็นว่าบรรยากาศดีมาก ในงานปาร์ตี้ผมเห็นว่าเออก็มีหนึ่งผู้ประกอบการเกี่ยวกับอาหารก็จัดบูธจัดรถเข็นให้เราดู สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเฮียวัตครับ
เฮียวัด
เฮียวัต
ผู้ประกอบการก็มีชื่อว่าเฮียวัดปังตอทอง
อ่าใช่ครับผม
มันมันคืออะไรครับจริงๆปังตอทองครับ
อ่ามาจากมีดปังตอที่สับหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีอะไรบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามีอะไร
อ่าได้ครับอันนี้ก็จะเป็นหมูหมูหวานอันนี้จะเป็นหมูเค็ม
แล้วก็
แล้วก็จะเป็นเนื้อเค็มมันเป็นอันนี้คือหมูฝอยครับ
อันนี้คืออะไรครับ หมูฝอยโอ้ถ้าอย่างนั้นเฮียวัดแนะนำว่าเดี๋ยวถ้าอยากจะชิมสองชิ้น
ก็จะเป็นเนื้อเค็มกับหมูหวาน
โอ้โอเคนี่แหละครับว้า
อ่า ครับผม
เนื้อเค็ม
เนื้อเค็มครับ
salty beef โอ้ โอ้ baby อร่อย โอเคอันนี้ผ่านแล้ว ห้าคะแนนในห้าคะแนนหมูหวานขอลองชิมได้ไหมครับอืม
อ่าหมูหวานนะครับ
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นว่า เจ้าของร้านมาด้วยนะครับเจ้าของร้านมาดูมาดูว่าธุรกิจวันนี้เป็นยังไงบ้าง What is your name?
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไรใช่ไม่รู้เหมือนกัน หมูหวานใช่ไหมครับ Sweet pork
ครับผม
หวานเจี๊ยบเลย หวาน
หวาน อร่อย เฮียวัดปังต่อทองแล้วก็ทำมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่หกแล้วครับครับ
ปกติขายที่ไหนบ้างครับ
ในตลาดด้วยแล้วก็ในเซ็นทรัลเดอะมอลล์แล้วก็ปั๊มน้ำมันปตทเอสโซอะไรอย่างเงี้ยครับ
โครงการ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ มาช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจของคุณอย่างไรครับ
จะมีการเข้ามาแนะนำเราตั้งแต่เริ่มในโรงงานเลยครับก็ได้ที่ปรึกษาครับเข้ามาช่วยเราเพื่อที่จะพัฒนาไปในอนาคต
เป็นของดีของฝากจากนครปฐมด้วย
ครับผม
สุดยอดอร่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เช้าวันนี้นะครับผมจะนั่งชิลกินกาแฟกินเค้กกินขนมนะครับที่ร้านเค้กโบราณปานเย็นหนองโพงนกที่เป็นหนึ่งในหกผู้ประกอบการโครงการ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ ครับเพราะว่าเป็นร้านที่มีแบบขนมเค้กกาแฟอร่อยอร่อยพนักงานที่นี่เขาแนะนำว่าแดเนียลน่าจะลองชิมเค้กโบราณ อร่อย หอมนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นขนมปังสังขยาไส้ตะลัก อ้าวว้าว เดี๋ยวผมเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของว่าที่มาที่ไปของร้านนี้คืออะไร สวัสดีครับ เป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อแดเนียลครับ
ครับผมชื่อชาครับ
ชื่อชา
ครับ
ร้านที่มีชื่อว่าร้านเค้กโบราณ บางเย็นหนองพงนก
ครับ
ทำไมก็ตั้งตั้งชื่อยากขนาดนั้นด้วยนะครับ
อ๋อก็คือเค้กหนองพุงนกนี่คือผมใช้ชื่อหมู่บ้าน เพราะผมเกิดที่หมู่บ้านหนองพุงนก อยากให้ชื่อของหมู่บ้านเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เราก็เลยใช้ชื่อหนองพุงนกเป็นแบรนด์ขนมของเราครับ
อ่าแล้วก็บานเย็นคืออะไรครับบานเย็น
บานเย็นก็คือเป็นลักษณะของดอกไม้ที่เรามาแต่งบนหน้าเค้กให้เป็นรูปดอกไม้บานเย็นครับ
แล้วมีคนบอกว่าร้านนี้ก็เปิดมาหลายๆปีกี่ปีแล้วครับ
สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เราดังมาจากเค้กโบราณสมัยก่อนที่กล่องใหญ่ๆ เราก็เริ่มมาพัฒนาเป็นกล่องเล็กๆ ที่เป็นของฝากได้ ตอนนี้เค้กเราเราก็เริ่มพัฒนามาตอนนี้ก็มีประมาณเกือบร้อยกว่าเมนู อย่างล่าสุดที่เราเราทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นเค้กน้ำผึ้ง
ร้อยกว่าเมนู
อันนี้จะไม่มีน้ำตาลเลยสำหรับคน
สำหรับคนที่เบาหวานอะไรสำหรับที่แบบแพ้รส
ใช่ครับไม่ชอบไม่ชอบทานน้ำตาลหรือว่าอะไรเงี้ยครับ จะใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะทำขนมเค้กเลยครับ
ดี
ร้านเราครับจะมีแผนกที่ดูแลทางด้านการวาดรูป
อืม
อยากจะได้หน้าแบบไหนรูปแบบไหนก็สามารถสั่งเราได้ครับ
ที่เขียน Happy Birthday หรือแบบเป็นเป็น
ใช่ครับ ได้ครับมีทำตามสั่งได้เลยครับ
จอยอะไรเงี้ย ถ้าผมเขียนเองได้ไหมหรือถ้าเป็นลูกค้าที่แบบ
ได้ครับเดี๋ยวแดเนียลต้องเขียนเองสนุกครับ
ยุ่งมาก
แต่งเค้กเองไม่ยากครับ
โอเคนะครับพี่ชากับพาแดเนียลเข้าไปในห้องแต่งเค้กใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
มันคล้ายๆกับเป็นห้องผ่าตัดนะครับทุกคนก็ต้องใส่ชุดหน้ากากแล้วก็ hairnet แล้วก็ costume ทั้งหมดแล้วก็มีพนักงานเยอะแยะผมจะเรียนรู้การแต่งเค้กการแต่งขนมลองให้ผมดูได้ไหมครับว่าจะทำยังไง
ครับ นี่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งทำได้ปีนึงค่ะ
แต่ในหนึ่งวันทำขนมประมาณเค้กแบบนี้ประมาณกี่ชิ้นครับ
หกเจ็ดร้อยกว่ากล่อง
ผมลองทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
เหมือนเหมือนกัน เอาอีกทีนะครับ คิดว่าโอเคไหมสวยไหม
น่ารักค่ะ
พี่ช้าครับร้านเค้กของคุณนะครับเป็นหนึ่งในหกผู้ประกอบการของโครงการนี้นะครับของสสวทำให้คุณก็รู้สึกยังไงครับ
ครับ ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ว่าเราสามารถที่จะนำขนมเค้กของเรานะครับ ที่เป็นของหมู่บ้านสามารถทำให้คนรู้จัก
จะเป็นของดีของจังหวัดนครปฐมให้ทุกคน ทั่วประเทศไทยก็รู้จักยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับจากโปรเจกต์นี้ แล้ว จากการทำเค้ก ผมทำให้พนักงานทุกคนก็ตกใจแล้วก็แบบงงว่าเออเขาทำอะไรจริงๆ
เมื่อแดเนียลมาเยือนร้านเค้กนะครับ เราก็จะมีของมอบให้ครับครับ มาแต่งเค้กเองเราก็มีร้านเค้กของเรามอบให้ครับ
ว้าวดูอันนี้อันนี้สวยมากเลย ดูหลอกว่าแดเนียลแล้วก็หลงรักยิ้มด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณมากด้วยครับพี่ชาขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพนักงาน
ขอบคุณครับ
ทีมงาน โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลนั่งอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่ามันโทแม่ล้วนที่เป็นผู้ประกอบการสุดท้ายในเส้นทางท่องเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมครั้งนี้ด้วยนะครับ นั่งอยู่กับเจ้าของคุณหมีใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแดเนียล
สวัสดีครับคุณหมี ร้านอาหารชื่อว่ามันโทแม่ล้วน ใช่ไหมครับ
สุดท้ายใช่ค่ะ
เป็นร้านอาหารมันโทอย่างเดียวเหรอครับหรืออะไร
อ่าก่อนหน้านี้เป็นร้านอาหารสุธาทิพย์ค่ะ
สุธาทิพย์
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีศูนย์หกนะคะของร้านคุณพ่อ
นี่คือใคร แล้วก็ตอนนี้มีการต่อยอยอดให้มันเป็น
ต่อยอด
ร้านมันโท
ใช่ค่ะ ก็กลายเป็นร้านของพ่อกับแม่ เป็นหมั่นโถแม่ร้วน แล้วก็เป็นสุธาทิพย์
แค่แค่จะเป็นสองร้านในที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วคุณมีครับก็ยังสงสัยว่าที่นี่จะเป็นมันโทที่มีไส้
จริงๆหมั่นโถเนี่ยเวลาพอพูดถึงหมั่นโถทุกคนจะคิดถึงแป้งขาวๆนะคะ แล้วก็กินกับพวกขาหมู
อืมอืมอืม
มันก็ต้องมาจิ้มกัน ทีนี้เราก็บอกอ่ะงั้นเรามีหมั่นโถให้ แล้วเราก็เลยเอาไส้มาใส่ให้ด้วย
งานที่นี่ก็มีอะไรบ้างครับ
เป็นไส้กะเพราไก่นะคะ
แล้วอันนี้ข้างข้าง
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมโอ้เนี่ยเป็นแบบขนมด้วยแล้วก็อันที่สาม
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ขาหมูผักกาดดองค่ะ
มันโทที่มีไส้ไม่ธรรมดานะครับเป็นสูตรของคุณหมี
นะอืมลองลองค่ะ
อร่อย ข้าวหมูอร่อยแล้วอันนี้ก็เป็นกะเพราไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กะเพราไก่ที่เป็นมันโท
ไหมไหม
อร่อยมาก
ได้รสชาติไหม
อร่อยมาก confirm มันโทกะเพราไก่สุดยอดเลยแล้วก็สามเมนูนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นสลัดหรือเป็นขนมหรือเป็นอะไรครับอันนี้เป็น
อืม
มีเมนูอะไรบ้างครับ
อันนี้เราทำเป็นแบบหวาน
เป็นอะไรครับ
เป็นฝอยทองครีมนมสดค่ะ
ที่เป็นมันโท
ใช่ค่ะ สลัดแฮมชีส โดยใช้แป้งหมั่นโถเป็นแป้ง ตัวนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ค่ะ เอาแป้งหมั่นโถมาแทนขนมปัง
ก็มันอร่อยอีกด้วย มันโทแบบโบราณแบบดั้งเดิมไม่มีไส้ แต่ไส้ที่นี่จะเป็นเหมือนกะเพราไก่ไก่ทอดฟิวชั่นสลัดขาหมูอะไรกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นความคิดที่ดีนะครับความคิดแบบสร้างสรรค์มากเลยแล้วคุณหมีคุณก็เป็นหนึ่งในหกผู้ประกอบการในเส้นทางท่องเที่ยวของโครงการสสวด้วยจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
คนน่าจะเริ่มรู้จักมากขึ้น เราก็จะได้มีการขยายออกไป แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวหมั่นโถเอง เป็นตัวขับเคลื่อนให้กับจังหวัดเราได้
สุดยอดดีมากเลย วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่แดเนียลได้ไปเที่ยวตามเส้นทางท่องเที่ยวของโครงการ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ ที่จังหวัดนครปฐมครับทำให้แดเนียลได้พบเจอกับผู้ประกอบการทั้ง หก สถานที่ ซึ่งแต่ละสถานที่จะมีเรื่องราว จะมีเอกลักษณ์ จะมี story ของตัวเองนะครับ ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวนครปฐมที่มีเสน่ห์ในมุมมองของผมด้วยนะครับ และสัปดาห์หน้าแดเนียลจะไปที่จังหวัดไหน อยากให้ทุกๆคนได้ติดตามนะครับ เพราะจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่อยู่ในโครงการ เอส เอ็ม อี Provincial Champion สองพันยี่สิบ รับรองว่าทุกคนจะได้ความรู้ จะมีความสุข และจะมีรอยยิ้มอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชาวไทยทุกคน พี่ครับ อันนี้จากใจผมให้คุณ
ครับ
หน้าตาเป็นยังไงครับ สวย
อ่าเดี๋ยวเราจะ
ต้องทำอะไรก่อนไหมต้องนวด
ครับ อ่าไม่ต้องนวดเลยครับอันนี้เราพึ่ง
นวดนวดพี่พี่เทพไม่ถึงว่านวดพี่เทพก่อน
ครับได้ฮะได้นวดผมก่อนก็ได้ครับ
ครับ